สวัสดีครับกลับมาพบกับ Channel เรียนภาษาเขมรนะครับวันนี้เรามาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับบทสนทนาเอาไปใช้กับเอาไปใช้สนทนาการเกี่ยวกับอาหารเขมรนะครับ ถ้าได้ไปเที่ยวกัมพูชานะครับแล้วก็ลองชิมอาหารเขมรแล้วก็อยากจะพูดภาษาเขมรไปด้วยโอเคเรามา ลอง ฝึกกันนะครับសួស្តីបាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់ Channel เรียนភាសាខ្មែរបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទមានពាក្យហើយនឹងសំនួនវោហារស័ព្ទខ្លះៗបាទដែលតាក់ទងនឹងអាហារខ្មែរបាទโอเคครับสำหรับผู้ที่สนใจเรียนภาษาเขมรนะครับก็ฝากกดไลค์หรือว่ากด Subscribe ให้ด้วยนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ คำศัพท์แรกนะครับก็คือคำว่าบายคำง่ายๆนะครับอันนี้ออกเสียงว่าบายภาษาไทยก็คือข้าวหรือว่าอาหารนะครับคำว่าบายนี้นะครับบายเนี่ยถ้าเป็นคำนามก็มีความว่าข้าวนะครับแล้วก็คนกัมพูชาเองก็นิยมใช้ในความหมายว่า อาหารนะครับ เมื่อนำเมื่อนำไปผสมกับคำอื่นๆเช่น บายละเงียดก็หมายถึงอาหารเย็นนะครับดังตัวอย่างนี้นะครับโลกเคลียนหรือเนยขยมมกตตูลถึงยำบายละเงียดนะครับเห็นบายละเงียดก็คือหมายถึง อาหารเย็นนะครับบายละเงียด โลกเคลียนหรือเนยขยมมกตตูลถึงยำบายละเงียดបាទก็หิวหรือยังเดี๋ยวไปรับ เดี๋ยวมารับไปทานอาหารเย็นกันนะครับเอ่ออย่างเช่นบายปรึกอันนี้ก็เวลาเอาคำว่าบายฮะมาไว้ข้างหน้าคำว่าปรึกเลยเนี่ยฮะก็ไปผสมกับ คำอื่นๆก็จะเป็นข้าวเช้าหรือก็อาหารเช้านะครับบายไงตรองหรือก็อาหารไงตรอง เราพูดว่าอาหารไงตรองหรือก็อาหารเปลปรึกอาหารเปลเงียดก็ได้นะครับ ถ้าเป็นคำพูดทั่วไปก็บายแต่ว่าถ้าเป็นทางการก็อาหารนะอาหารไงตรองอาหารเปลปรึกอาหารเปลเงียด ถ้าไปโรงแรมก็ค่อยจะจะให้อาหารเช้า อาหารเปลปรึกแบบนี่ฮะอาหารเที่ยงหรือก็อาหารกลางวันข้าวเที่ยงก็ได้ฮะข้าวเที่ยงก็ใช้คำว่าบาย ไงตรอง บาหรือก็อาหารไงตรองបាទ โอเค เอ่อนอกจากนั้นนะครับคำว่าบายเนี่ยเราสามารถเราก็ยังใช้คำผสมกับคำอื่นๆเพื่อระบุชนิดของอาหารเช่นเดียวกันนะครับเช่นตัวอย่างนะครับบายมอนอัง เห็น ดูแล้วหิวเคลียนมา ก่อนแต่ลือเปียทำมอนอังในខ្មែរនេះគឺឆ្ងាញ់តែម្ដងណាមอนอังในខ្មែរនេះคืออร่อยแท้ๆอร่อยแบบอร่อยสุดๆนะครับ ก็ ไปเที่ยวกัมพูชาก็อย่าลืมไปลองใบมอนอังนะ ใบมอนอังในพนมเปญ รับประกันបាទធានាថាឆ្ងាញ់បើមិនឆ្ងាញ់ទេ ก็ต้องกินนะครับ โอเค បាយសាច់ជ្រូก បាទ បាយសាច់ជ្រូកอะไรเนี่ยก็แปลว่าอะไรฮะ ข้าวหมูย่างนะครับ បាយសាច់ជ្រូក បាយមាន់ចៀនอะไรเนี่ย ข้าวไก่ทอด បាយស្រូប បាទ បាយមាន់ก็ បាយមាន់ข้าวอะไรฮะ ข้าวมันไก่ ไม่ใช่ข้าวไก่ โอเค มโฮบខ្មែរ បាទ มโฮบខ្មែរแปลว่าอาหารเขมรนะครับ ก็คำว่ามโฮบก็ร่วมรวมเป็นคำร่วมรวมหมายถึงว่าอาหาร เหมือนกันนะครับ เช่นมโฮบខ្មែរ มโฮบไทย มโฮบเจนก็อาหารเขมรอาหารไทยอาหารจีนอะไรพวกเนี้ย ก็ใช้ร่วมรวมนะครับ ថ្ងៃនេះចង់ញ៉ាំ ថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់ញ៉ាំម្ហូបខ្មែរបាទ วันนี้ รู้สึกว่าอยากกินอาหารเขมรครับ ថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់ញ៉ាំម្ហូបខ្មែរ មានកន្លែងណាលក់ទេ មានលក់ទេ មានហាងមានមានហាងលក់ម្ហូបខ្មែរនៅបាងកកទេ ก็แปลว่ามีร้านอาหารที่ขายอาหารเขมรไหมที่กรุงเทพอะไรเงี้ยฮะ មានហាងលក់ម្ហូបខ្មែរនៅបាងកកទេ បាទ មានតោះទៅញ៉ាំទាំងអស់គ្នា โอเค แนะนำฮะแนะนำสมมติว่าไปร้านที่กัมพูชาที่พนมเปญอะไรเนี่ยถามว่า ถามว่าห้างนี้มีอาหารไว้แนะนำเต้มีอาหารไว้คลักแนะนำเต้ก็ได้นะครับแปลว่า ร้านนี้มีอาหารอะไรแนะนำไหม มีอาหารไว้คลักแนะนำเต้มีอาหารแนะนำไว้คลักก็ได้ฮะมีอาหารแนะนำอะไรบ้างนะครับแนะนำซึ่งว่าแนะนำบ้าง อาหารเขมรนะครับวันนี้เราเรียนอาหารเขมรก็อยากจะเสนอชื่ออาหารเขมรสองสามอย่าง อันแรกก็คือห่อหมกอันนี้ออกเสียงว่าห่อหมก ห่อหมกนะครับแต่ว่าณปัจจุบันเขาก็พูดว่าอามกนะโดยทั่วไปก็พูดอามกอามกนี่แหละแต่ว่าตามพจนานุกรมเขาเขียนแบบนี้นะครับห่อหมก ห่อหมก แปลว่าห่อหมกเหมือนกันนะครับ ห่อหมก ก็ อร่อยนะครับឆ្ងាញ់បាទខ្ញុំចូលចិត្តញ៉ាំห่อหมกត្រីណាស់បាទខ្ញុំចូលចិត្តញ៉ាំห่อหมกត្រីណាស់ชอบกินห่อหมกปลามากเลยนะครับ ชอบทานห่อหมกปลาอะไรนี้ฮะ ห่อหมกត្រីបាទអាหมกត្រីឬក៏ห่อหมกត្រីបាទ โอเคប្រហុកទ្រង់គ្រឿងอันนี้ก็ឆ្ងាញ់เหมือนกันฮะធានាថាឆ្ងាញ់មែនតើណាប្រហុកទ្រង់គ្រឿងปลาราทรงเครื่องนะครับ ប្រហុកទ្រង់គ្រឿងអស់នៅบางร้านเราไปเลทอะไรเนี่ยฮะเที่ยวเยอะเที่ยว เที่ยวนานฮะดาวเลงอยู่ ពេលទៅបាយរៀងលេតបន្តិចฮะរៀងយូរបន្តិចតែប្រហុកទ្រុងគ្រឿងអស់នៅ ទៅហាងปลาราทรงเครื่องหมดหรือยังฮะหมดหรือยังប្រហុកទ្រុងគ្រឿងអស់ឬនៅបាទអស់នៅ ลกละแบบอันนี้ก็ค่อนข้างอร่อยเหมือนกันฮะอร่อยเหมือนกันเนื้อน้ำมันหอยเนื้อผัดน้ำมันหอยหรือก็เนื้อน้ำมันหอยเนี่ยนะครับ เฮ้មានឡុកឡាក់ទេមានឡុកឡាក់លក់ទេមានឡុកឡាក់ទេมี เนื้อน้ำมันหอยไหม ไตรแกเจียนอันนี้สุดยอดเลยนะครับอันนี้ชงานเปิดเปิดบาชงานเปิดเปิดปลาเนื้ออ่อนทอดนี่ฮะปลาเนื้ออ่อนทอดไตรแกเจียนบาไตรแก ก็หางนี้มีไตรแกเจียนเต บาร้านนี้มีปลาเนื้ออ่อนทอดไหมบา มีไตรแกเจียนเต โอเค รุหรือก็รุเจียดอันนี้แปลว่ารสชาตินะครับจะใช้อันเดียวรุเฉยๆก็ได้รุเจียดก็ได้นะครับ เช่นហូបខ្មែរឆ្ងាញ់ណាស់រសជាតិបែបខ្មែរពិតពិតហូបខ្មែរឆ្ងាញ់ណាស់រសជាតិបែបខ្មែរពិតពិតก็อาหารเขมรอร่อยมากรสชาติแบบเขมรแท้ๆนะครับรสជាតិหรือก็รส รสជាតិเรามาดูว่าคำว่ารสหรือก็รสជាតិเนี่ยเอาไปเอาไปผสม กับคำอื่นๆเช่นสาบจืดก็รสជាតិសាបรสสาบก็ได้นะครับรสជាតិសាបรสไพรก็รสเข้มฮะหรือก็รสชาติเข้ม มហូបនេះរសជាតិប្រៃណាស់ ហូបនេះរសប្រៃណាស់ហូបនេះប្រៃណាស់ก็ได้นะครับ อาหารนี้หรือก็แกงหรือก็ต้มนี้แบบมันเข้มฮะรสชาติเข้ม ផ្អែមก็รสหวานนะครับផ្អែមល្វីងนี่อะไรฮะល្វីង ขมนะครับ หรือจูก็เปรี้ยวฮะ จู ฮัลนะครับอันนี้ออกเขียนว่าฮัลแต่ คนก็นิยมพูดว่าฮาก็ได้ฮะฮา นะครับ แปลว่าเผ็ดนะครับ อาหารเขมรไม่ค่อยเผ็ดฮะมันเซอร์ฮัลเตบามันเซอร์ฮัลเต จอดก็ฝาดนะครับจอด จอดนะยำมันบานเตบาจอดนะยำมันบานเตก็แปลว่าอะไรฮะรสมันฝาดเกินกินไม่ได้ฮะ นะจอดนะยำมันบานเต คำหนึ่งก็แน่นอนนะครับกมองกมองนะครับแปลว่าสั่งสั่งอาหารสั่งอะไรพวกนี้ฮะกมอง นอกจากจะคำว่ากมองแล้วยังมีคำว่าบัญเจียบัญเจียติงหรือก็ โยกเฉยๆก็ได้นะครับนะครับหรือก็ออเดอร์ฮะปัจจุบันก็ใช้ ออเดอร์เยอะเหมือนกันนะครับ ตามสมัยกาลฮะสมัยนิยม เฮมហូបខ្មែរមិនហឹរទេបើចូលចិត្តហឹរត្រូវកុម្ម៉ង់ពិសេសបាទម្ហូបខ្មែរមិនហឹរទេបើចូលចិត្តហឹរត្រូវកុម្ម៉ង់ពិសេសเพราะว่าอาหารเขมรไม่เผ็ดนะครับถ้าชอบรสเผ็ดนี่ต้องสั่งพิเศษเลยนะครับ ถ้าเราไม่ใช้คำว่าก็มองฮะเราใช้คำว่าโยกนะฮะทั่วไปธรรมดาเนี่ยคำธรรมดาเนี่ย យកបាយពីរចាននិងឆាបន្លែរួមមួយចាន យកបាយពីរចាននិងឆាបន្លែរួមមួយចានแปลว่าเอาข้าวสองจานกับผัดผักรวมจานหนึ่งนะครับ យកបាយពីរចាននិងឆាបន្លែរួមមួយចានបាទ បង្អែមแปลว่าของหวานนะครับបង្អែមแต่ถ้าเป็นรสชาติหรือก็รสหวานนี่ก็ផ្អែមเฉยๆนะครับแต่បង្អែមนี่ของหวาน យកបង្អែមនិងផ្លែឈើទេបាទយកបង្អែមនិងផ្លែឈើទេ ก็แปลว่าเอาของหวานกับ ผลไม้ไหมបាទ โอเคครับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการสั่งอาหารเขมรนะครับ ก็ฝากกดไลค์หรือว่ากด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ